ขอจบลายเนื่องผักกูดนะครับ ศิลปะนวะ สมัยเดียวกับปางสามยอดนะครับ ลายผักกูด จะไม่มีปลายแหลมนะจะเป็นผักกูด
เนี่ยมีนวดด้วยนะ
นะครับ ศิลปะยุคเดียวกับปางสามยอดนะครับ ศิลปะนวะ สมัยเจ้าชายวรมันที่7นะ ศิลปะ ปางสามยอดครับ โอเคครับ เนี่ยครับลายเนื่อง เดี๋ยวผมจะมาต่อกันให้ดูจะต่อกันยังไง
เคยนวด นวด นวดต้องให้หมอนวดนวดเบาๆนวดแรงไม่ไหวแทนที่จะ
เป็นนี้ปึ๊บจะให้มาต่อกัน มีแม่มีลูกค้ากาแฟ
มันก็จะละมุน
แม่มีกาแฟนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็จะก๊อปอีกอันหนึ่งมา
เท่าไหร่ผู้ชาย พวกผู้ชายเนี่ยเอาใส่เต็มที่เลย
แล้วเราก็ดึง
ผู้ชาย
ไม่ใช่ละ
จะอักเสบ
นี่ จะต่อกันได้ตลอดเป็นลายหน้ากระดาษยาว ต่อ เนี่ยได้ลายยาว อยากได้ยาวอีกขึ้นไปด้านบนอีก ก๊อปอีก ดึงขึ้นไปเนี่ย ไม่รู้จบ ลายไม่รู้จบเขาเรียกว่าลายเนื่องไง แกะหินก็แกะลายเนื่องไม่รู้จบเป็นลายหน้ากระดานเนี่ยดู ยาวไปเลย ไม่รู้จบ <laughs> ได้ลายเนื่องใช้แล้วครับ แต่โนแมส <laughs> ใช้ไฟน้อยอะไรไม่ได้คอมแต่ บางส่วนก็ไม่ถนัดแต่แบบว่า ยังไงอะผมต้อง save หลายๆครั้งอะแบบผมอยากได้ส่วนนี้ ผมก็ต้องเข้าไป save หลายจุดหน่อยแต่ซีบัตนี่ผมก๊อปปี้แล้วผมไม่นี่เลย มันก็คล้ายๆกันแหละแต่ ขั้นตอนมันจะต่างกันนิดนึง ผมจะถนัดซีบัตมากกว่า ลายเนื่องได้ลายเนื่องไว้ใช้แล้วครับ ชอบงานติดต่อมานะครับ ผมน่าจะเอาลายเนื่องครับ ลายนี้อาจจะเอาไปใช้พระพิฆเนศองค์ที่สองที่กำลังเก็บงานอยู่ แล้วผมจะเก็บพระพิฆเนศนะเนี่ย แต่
แกผมก็แล้วกัน
ผมต้องไปแปลงไฟล์จากซีบัตมาลงโนแมสผมขี้เกียจเนี่ย
เข้าโรงพยาบาล
ผมก็เลยมาทำลายเนื่องแม่งเลย
ไม่ได้
ขี้เกียจแปลงไฟล์จะเก็บพระพิฆเนศให้เรียบร้อยให้หมดแต่ศิวลึงโยนีอะไรเงี้ย ขี้เกียจก็เลยมาเก็บ ลายเนื่องให้เรียบร้อยมาลายเนื่อง เนี่ยโอเคครับ ได้งานไว้ใช้ได้ลายเนื่องไว้ใช้ต่อไปเรื่อยไม่รู้จบอะต่ออีกต่ออีก ต่ออีก ต่ออีกไม่รู้จบ เห็นไหมมา ต่ออีกครับต่ออีกไม่รู้จบยาวขนาดไหนก็ได้ <laughs> ยาวอีก นะฮะ 1 2 3 4อันแล้ว <laughs> ยาวไม่รู้จบเลย โอเคครับ ขอจบงานวันนี้กราบขอบพระคุณ คุณบ้านพักคนชราที่ทำให้ได้ลายผักกูด3ตัวลายกระหนก3ตัวแล้วผมก็มาต่อยอดเป็นลายเนื่องนะ โอเคครับ ขอจบงานครับ ไปแล้วให้เห็นลายเนื่องให้ชัดเดี๋ยวให้เหลือตัวเดียว โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นโลหะดู ถ้าเกิดหล่อเป็น เงินเป็นทองเป็นหน้าสำริดจะเป็นยังไง ลายเนื่อง เปลี่ยน ลายเนื่องผม ตรงกลางนี่ผม เอาไว้ใส่เพชรใส่พลอยหรือส่งยาครับเนี่ย เป็นลาย ใส่เม็ดลงยา โอเคครับขอจบงานครับ
มีข้าวขายด้วย
ชอบกันหรือเปล่าแวบ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเซฟกันครับ จบงานแล้ว <laughs> อยู่สวนหาดข้าวเหล็กข้าวหอมลพบุรีครับ มากินข้าวที่บ้านมีกาแฟสด มีไอติม มีอาหารอีสาน มีปุ๋ยนะครับ มีขนม มีน้ำอัดลม มีนวดแผงไทยนะครับ นวดผ่อนคลาย ริมสุดเป็นนวดสปานะครับ ข้าวหอม แล้วก็มีน้ำแพ็คขายส่งนะครับ 4 แพ็ค100มั้ง จำไม่ผิดโอเคครับมาจบไลน์ครับ ชอบกันหรือเปล่า ไปแล้ว สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ ติดหน้าเบรกอยู่ ไปงานนะครับ ทำงานอยู่บ้านแล้วครับปีนี้ อยู่กับธรรมชาติ <laughs> โอ้โห ผมเข้าในเมืองผมใส่ที่ปิดปากเลย โอ้โห อากาศกลางทุ่งกับอากาศในเมืองแม่งแบบ มลพิษมันเข้มข้นที่เป็นไงผมใส่ที่ปิดปาก โอ้โห อากาศมันขนาดนี้เลยว่าไม่ได้ออกจากบ้านนาน โอเคครับ ไปแล้วครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ